หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นมาแบบแวบๆ ที่เคยเห็นศิลปินในสังกัดลายไทยเรคคอร์ดลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาเป็นพระเอกนางเอกหมอลำกัน ก็คงจะมีคนสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าเขาทำอะไรกัน วันนี้ไปฟังจากปากหนุ่มต้าร์ ตจวกันดีกว่าค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้แต่งชุดหมอลำนะครับ การการแต่งหน้าประมาณสามชั่วโมงนะฮะแต่ขึ้นเวทีประมาณ สิบนาที <laughs> แบบแบบการแต่งหน้าที่ทำให้แบบรู้สึกว่า หมอลำที่เขาแสดงทั้งเขาเรียกอะไรอะ ทั้งคืนเนี่ยเขามีความอดทนมากเพราะนั้นสมแล้วที่เขาได้พวงมาลัยเยอะๆนะครับ
เขาบอกมีงองแงด้วยไม่ใส่ไม่ชอบใส่ชุดหมอลำ
โอ้ยผมแบบ คือยังไงอะเห็นเห็นการแต่งหน้าเห็นอะไรแล้วมันจะเหมาะกับเราหรือเปล่า ก็คิ้วผมก็โดนกันไปแล้ว <laughs> โอ้ มันมันแบบเป็นอะไรที่แบบมันไม่ใช่ตัวเองแต่พอแต่งออกมาแล้วมันก็ดูแบบเออเป็นอีกแนวหนึ่งที่ ต้องลองดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นกำลังใจให้หมอลำทุกคนนะฮะแล้วก็ต้าร์ ตจวฝากเนื้อฝากตัวด้วยสำหรับซิงเกิลใหม่นะครับ ชื่อว่าเพลงเต้ยบ่ลาครับผมครับต้าร์ ตจวนะเต้ยบ่ลาบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่สนุกคืออาอาจารย์เขาวางไว้ว่าทุกครั้งที่หมอลำจะจบการแสดงเนี่ย น่าจะได้ร้องบทเพลงนี้ยังไงก็ฝากเต้ยบ่ลาด้วยนะครับให้พี่น้องแฟนๆหมอลำทุกคนแล้วก็คณะหมอลำทุกคนร้องได้ฟรีนะครับทุกคนเลยนะครับผมมันเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทางลายไทยคิดขึ้นมาเหมือนกับ การสืบสานความเป็นอีสานไว้นะครับก็เอานักดนตรีทุกคนนักนักร้องทุกคนของลายไทยมาร้องเป็นหมอลำแล้วก็มีอาจารย์โชคชัยศิลาลักษณ์เป็นผู้ประพันธ์เพลงทุกเพลง นะครับแล้วก็มีอาจารย์วิทย์เด็กมันนอกเป็นคนทำดนตรีโปรเจกต์นี้น่าจะ ไปปลายไปปลายปีครับผมประมาณออกออกพรรษาประมาณนั้น ครับผมคนแรกก็น่าจะเป็น เออนุชาเด้าฟ้าปีนนะครับคนนี้อาจจะมาประเดิมก่อน
โอ้โห ต้องแซบขนาดนี้กันเลย เอาเป็นว่าอดใจรออีกนิดนึงนะคะ ได้ม่วนซื่นโฮแซวกันแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง